สวัสดีครับ รายการกฎหมายสบายๆมาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ ผมเด็กชายศิรวิทย์บุญคุ้ม คุณพ่อดรสิทธิพรบุญคุ้ม จะมาคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายในรูปแบบสบายๆ พ่อครับวันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรครับ
อ่าวันนี้ก็จะคุยให้ฟังเรื่อง เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ นะเคยได้ยินไหมคำว่ายักยอกทรัพย์ ไม่ค่อยคุ้นนะเป็นยังไงนึกไม่ออกแน่เลย ลูกรู้จักลักทรัพย์ไหม รู้ใช่ไหมเออเห็นเขามีมือถืออยากได้ของเขาเขาเผลอเราก็เป็นไง แอบไปหยิบมาใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าลักทรัพย์ แต่ยักยอกเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็หายักยอกทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ก็คือครอบครองทรัพย์ของคนอื่น แล้วเบียดบังเอาไปเป็นของตัวเองนะอย่างเช่น พ่อ ฝากนาฬิกาไว้ที่เพชร ฝากนาฬิกาไว้ที่เพชร นะ แสดงว่า เพชรมีสิทธิ์ครอบครองแล้วใช่ไหมพอฝากไว้ที่เพชรใช่ไหมเสร็จแล้วเพชรเบียดเบียนแอบเอานาฬิกาของพ่อไปขายให้คนอื่น อย่างนี้เรียกว่ายักยอกทรัพย์ ไม่ใช่ลักทรัพย์ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่า พ่อฝากเพชรไว้ ใช่ไหมแต่เพชรแอบเอาไปขายให้คนอื่นนะอย่างนี้เรียกว่ายักยอก คนที่จะขายทรัพย์ได้หลักตามกฎหมายเนี่ยนะคนที่จะขายทรัพย์ได้จะต้องเป็น เจ้าของทรัพย์ ถ้าคนที่ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์เอาทรัพย์ไปขายได้ไหม โอ้ถ้าถ้าได้นะเจอของใครเอาไปขายได้หมดไม่ได้คนที่จะขายได้ต้องเป็นเจ้าของใช่ไหม เออหรือว่า ยักยอกพ่อฝากอ่า อ่าสร้อยเพชร ราคาสามล้านบาทพ่อฝากเอาเพชรฝากไว้หน่อยนะครับสามล้านบาท นะ เพชรแอบเอาไปขายให้คนอื่นอย่างนี้เรียกว่าผิด ยักยอกทรัพย์ใช่ไหมครอบครองของคนอื่นแล้วเบียดบังใช่ไหม เออแต่ยักยอกเนี่ยโทษมันจำคุกไม่เกินสามปี มันน้อยใช่ไหมเออ ยักยอกเขาเนี่ยโทษมันแค่ไม่เกินสามปี ตะกี้เพชรเท่าไหร่สามล้านใช่ไหมสร้อยเพชรสามล้านแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่พอฝากรองเท้าแตะเก่าๆสักคู่หนึ่งเพชรฝากรองเท้าไว้คู่หนึ่ง เพชรแอบเอาไปขาย เป็นไง โทษก็เท่ากันมันก็คือการยักยอกทรัพย์เหมือนกันใช่ไหมโทษก็ไม่เกินสามปีเหมือนกัน นะรองเท้าคู่แค่สามสิบบาทสี่สิบบาทกับสร้อยเพชรราคาสามล้านแต่โทษมันก็เท่ากันเพราะมันคือความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะ โทษก็คือจำคุกไม่เกินสามปี นะ แต่ อ่าลองดูอีกสักตัวอย่าง ลูกว่าถ้า นะถ้า ลูกเคยรู้จักคำว่าเช่าซื้อไหม เราไม่มีเงินเป็นก้อนใช่ไหมเราอยากได้มอเตอร์ไซค์เราไปที่ร้านเราก็ไปขอเช่าซื้อเขาเช่าซื้ออย่างที่ว่าเช่าซื้อยี่สิบงวดสมมุตินะพอสมมติว่าเช่าซื้อยี่สิบงวดเราก็ต้องผ่อนกี่งวด ยี่สิบงวด ใช่ไหมผ่อนให้เขายี่สิบงวดครบยี่สิบงวดเขาก็จะโอน รถมอเตอร์ไซค์มาให้เป็น ของเราเขาจะโอนกรรมสิทธิ์มาให้เราแต่ระหว่างผ่อนเราใช้มอเตอร์ไซค์ได้ไหมใช้ได้เราเนี่ย นะเช่าซื้อมาปุ๊บก็มอเตอร์ไซค์มาใช้ได้เลยแต่เขายังไม่โอนกรรมสิทธิ์ให้นะ จะต้องรอให้ จ่ายเงินครบก่อนครบยี่สิบงวดเขาถึงจะโอนกรรมสิทธิ์ให้เราใช่ไหม ถ้าลูกจ่ายไปได้สักสามสี่งวด ลูกเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปขายให้คนอื่น ผิดอะไรลูกรู้ไหมใช่ลักทรัพย์ไหมอย่างนี้ไม่ใช่เพราะลูกมีสิทธิ์ครอบครองใช่ไหมอ่าลูกมีสิทธิ์ครอบครองอย่างเนี้ยจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครอบครองเขาอยู่แล้วเบียดบังเอาประโยชน์เป็นของตัวเองแอบเอาไปขายนะ พ่อบอกแล้วว่าคนที่จะขายทรัพย์ได้ จะต้องเป็น เจ้าของทรัพย์นะ ลูกเห็นไหมยักยอกทรัพย์นี้โทษไม่เกินสามปีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานยักยอก นะถ้าเป็นเจ้าพนักงาน ยักยอกลูกดูผลมันต่างกันแค่ไหน สมัยพ่อสักสิบกว่าปีที่แล้วสมัยพ่ออยู่ที่กรุงเทพเนี่ย มันมีลุงคนหนึ่ง แกทำงานอยู่กทม เป็นพนักงานเก็บค่าน้ำ ค่าไฟ ในตลาดห้วยขวาง ใช่ไหมในตลาดมีแผงเยอะไหม เยอะใช่ไหมร้านค้าเยอะใช้น้ำใช้ใช้ไฟแต่ละเดือนแกก็ไปเก็บ เก็บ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 ค่าน้ำค่าไฟแล้วแก สมมตินะเก็บมาแล้วก็ เก็บมาสัก อ่าเจ็ดสิบแปดสิบรายอาจจะยักสักยี่สิบรายสิบราย ค่อยๆยักมา จ่ายเงินไม่ครบ ยักเบียดบังเอาเงินไปเป็นของตัวเอง แกมีหน้าที่เก็บเงินใช่ไหมแต่แกเบียดบังบางส่วนเอาเป็นของตัวเองแกทำอยู่หลายปีกว่าจะถูกจับได้ เนาะถูกกว่าจะถูกจับได้ นะ โอ้แม่ค้าประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคนในตลาดอะจ่ายแกทุกเดือนอะเดี๋ยวค่าน้ำเดือนหนึ่งต้องจ่ายกี่ใบสองใบใช่ไหมค่าน้ำใบหนึ่งค่าไฟใบหนึ่งใช่ไหมแล้วสองปีสามปีเนี่ย แกยักมาตั้งสองสามปีกว่าจะมาถูกจับ ลูกรู้ไหม ค่าน้ำอย่างสมมุตินะว่า แม่ค้ารายนี้ค่าน้ำ เจ็ดสิบบาท ใบเนี้ยที่แกยักไปหนึ่งใบเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะยักเงินไปเจ็ดสิบบาท หนึ่งใบเนี่ยความผิดต่อหนึ่งใบนะ หนึ่งใบเนี่ย ก็ก็คือหนึ่งกรรม โทษเนี่ยนะครับขั้นต่ำต่ำสุดเริ่มจากห้าปี จนถึงจำคุกตลอดชีวิต หนึ่งใบนะเงินแค่เจ็ดสิบบาทนะไปเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเบียดบังเอามาของเอามาเป็นของตัวเองเนี่ยใบหนึ่งเจ็ดสิบบาทเนี่ยขั้นต่ำศาลลงต่ำกว่าห้าปีไม่ได้ ห้าปีถึงจำคุกตลอดชีวิต แล้วเขาทำไปกี่คดีโอ้สองสามปี เป็นปึกเลยแม่ค้าในตลาดนี่ตอนพ่ออยู่กรุงเทพเนี่ยที่ห้วยขวางอ่ะ มาเบิกความทุกคนเลยคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นโอ้โหไม่รู้กี่ใบใช่ไหมเพราะว่ามันกี่เดือนล่ะใช่ไหม แล้วก็นั่งไล่กันไล่ใบเสร็จก็แม่ค้าก็ต้องจำของตัวเองเดือนไหนบ้างจ่ายเดือนไหนจ่ายทุกมี ทุกเดือนแล้วเขาก็จะไปตรวจสอบว่าเดือนไหนแกไม่ได้จ่ายแกก็จะยืนยันว่าแกจ่ายทุกเดือนก็จะรู้ว่า ลุงคนนี้แกยักยอก เอาของใครไปเดือนไหนบ้าง โอ้อื้อซ่าเลยลูกนะ ตลาดห้วยขวางเนี่ย มากันทั้งตลาด คดีเนี้ยรวมๆแล้วติดคุกไปสองพันกว่าปี <laughs> รวมๆแล้วนะสองพันกว่าปี แต่ตัวกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า กรณีที่มันเป็นหลายกรรมเนี่ยนะ ให้ดูความผิดที่อัตราโทษสูงที่สุด อย่างคดีนี้อัตราโทษมันสูงสุดมัน ถึงจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยอย่างเงี้ยให้นับรวมกันแล้วให้ ให้ รวมกันแล้วให้ตัดสินจำคุกได้ไม่เกินห้าสิบปี ท้ายที่สุดแกก็โดนไป ลุงคนนี้ก็โดนไปห้าสิบปี แกโดนตอนใกล้เกษียณแล้วอ่ะจะหกสิบอยู่แล้วจะเกษียณอยู่แล้วแล้วมาโดน เนี่ยพ่อเวลาไปว่าความอะไรเงี้ย บางทีความที่ว่าพยานมันเยอะมากเลยมากันเต็มไปหมดเลยว่าความบางทีเราก็เอ็นดูแกกลับไปก็เอาสงสารแกก็ยังต้องให้เงินแกไปใช้อ่าลุงเอาเงินไปใช้ ให้ตังค์แกไปใช้บางที พี่ที่ทำงานเดียวกันพี่ผู้หญิงเข้ามาช่วยสืบเพราะว่าพยานมันเยอะแกมาเห็นแกก็อดสงสารไม่ได้เอาลุงให้ตังค์ไปห้าร้อยเอาไว้ใช้ในเรือนจำ ก็อดสงสารแกไม่ได้เนาะ โทษมันร้ายแรงนะลูกถ้าเป็นเจ้าพนักงานมันต่างกับคนธรรมดามากเลยคนธรรมดาเนี่ยยักยอกเขาฝากสร้อยสร้อยสามล้านโทษก็ไม่เกินสามปีแต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานนะโทษต่างกัน แค่เอกต่อใบนะต่อใบเนี่ยขั้นต่ำ ขั้นต่ำห้าปี ถึงจำคุกตลอดชีวิต แล้วแต่ว่าศาลจะลงตรงไหนใช่ไหม ถ้าศาลใจดีลงต่ำสุดก็เท่าไหร่ห้าปีใช่ไหม ตลาดห้วยขวางเนี่ยพ่อเคยแวะเข้าไปในตลาดห้วยขวางเขารู้จักพ่อหมดเลยเพราะแม่ค้าเขามาเบิกความ ใช่ไหมสมัยสิบกว่าปีที่แล้วพ่อเคยแวะเข้าไปในตลาดแม่ค้าจำได้หมดเลยเพราะว่ามาเบิกความเป็นพยานกับพ่อ นะ หรือ อ่าลูกเคยสังเกตเห็นไหมครับพวกที่ไปเก็บเงินค่าแผงของเทศบาลเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ย ค่าเช่าแผงเนี่ยไป พนักงานเทศบาลที่เก็บ พ่อไม่แน่ใจสิบบาทหรือยี่สิบบาทต่อวันน่ะใช่ไหมไปเก็บตามที่เขาวางแผงขายเนี่ย สิบบาทหรือยี่สิบบาทเนี่ยถ้ายักยอกนะเขาก็นับเป็นใบนะลูกใบหนึ่งก็คือจำคุกขั้นต่ำ ห้าปี ห้าปีถึงจำคุกตลอดชีวิตมันหนักนะถ้าเทียบคือถ้าคุณเป็นเจ้าพนักงานแล้วคุณไปทำผิดซะเองเนี่ยมันไม่เหมือนกับประชาชนทำผิด ประชาชนเนี่ยไปยักยอกรถยนต์เขาคันหนึ่งสามสี่ล้านยักยอกรถเบนซ์เขามาฝากและแอบเอาไปขายโทษมันก็ไม่เกินสามปีแต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานไม่ได้เลย นะแค่เก็บเงินค่าแผงนะเก็บมาสิบบาทแล้วเปียดบังใส่กระเป๋าตัวเองไม่ไปจ่ายหลวงใบหนึ่งก็เป็นไงหนักไหม หนักโอ้คนละเรื่องเลยพ่อถึงบอกว่า เอ่อ ต้อง ระวัง เนาะคนที่เป็นเจ้าพนักงานบางคนเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่การเงินนี่ต้องระวังเลยเพราะชอบบางทีแอบเอาเงินของหลวงไปหมุนใช้ เวลาเขามาตรวจสอบไม่เจอเงินเราเป็นเรื่องเลยนะ เนี่ยก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ เนี่ยถ้ามีอำนาจหน้าที่ดูแลทรัพย์สินอะไรนะใครดูแลรับผิดชอบทรัพย์สินส่วนไหนถ้าเบียดบัง เอาเป็นประโยชน์ของตัวเองนะ ยักยอกทรัพย์โทษหนักมากเลยเนาะอ่าพ่อก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่า เนี่ยโทษมันร้ายแรงเราต้องถือหลักอย่างหนึ่งคือว่า อะไรที่ไม่ใช่ของของเราเราอย่าไปอยากได้ของคนอื่นนะให้พอใจในสิ่งที่เรามี อันไหนที่ไม่ใช่ของเราเราก็อย่าไปอยากได้ของเขา นะพอใจในสิ่งที่เรามีเนาะอ่าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะอ่าสวัสดีครับ